อันไหน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไป เที่ยวชมบรรยากาศในตลาด ในเมืองตลาดบ้านดอนนะครับ เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม ตามข่าวลือนะครับก็บอกว่าร้านกาแฟที่ขาย ตอนเช้านะครับเช้าละห้าร้อยแก้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาติดตามชมกันดูนะครับโอเค ไป เทศบาลแล้วก็จะมีซอยซอยเข้าไปนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ออกถนนสายหลักสายบ้านดอนนะครับ ด้านฝาก็ไปตลาดศาลเจ้า ครับ ซ้ายไปก็ไป หน้าศาลหลักเมืองนะครับหน้าศาลหลักเมืองเดี๋ยวเราเลี้ยวฝาเข้าไปในซอยนะครับจะเป็นตลาด ในซอยเทศบาลนะครับท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวเราชมบรรยากาศในตลาดกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราแวะไป หาร้านกาแฟ ร้านคุณยุ้ยดูนะครับว่า จะขายดีหรือไม่ จริงไม่จริงอร่อยไม่อร่อย เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ ในตลาดเลยครับกำลังเดินไปดูบรรยากาศว่า โอ้โหมันมีปลาตัวใหญ่ๆปลาตัวโตๆปลาจาระเม็ดตัว กิโลละห้าหกร้อยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชมกันดู ครับ ปลาใหญ่ๆนะครับโอ้โห ปลาใหญ่ๆครับ กุ้งหมึกสดๆหมึกสดๆครับ โอ้โหเดี๋ยวปลาไปดูปลาใหญ่ๆครับปลาตัวโตๆครับที่ตลาดเทศบาลสุราษฎร์ธานีนะครับ ปลาโอ้โหปู ปลาตัวใหญ่นะครับ ปลาตัวโตๆนะครับ ปลาหมึกโอ้โหปลาใหญ่ๆนะครับ กับปลาหมึกนี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ กุ้งครับกุ้งสดๆ
ตลาด บ้านดอนนะครับจะมีพ่อค้าแม่ค้า หรือร้านอาหารก็จะมาเหมา มาซื้อเอาไปทำเมนูนะครับ มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับของดีๆปลาตัวโตๆปูตัวใหญ่ๆ
ปู
ก็หมดนะครับท่านผู้ชม
ครับ ออกทะลุนู้นไปออกที่ในสายหลักนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับไปออกท่าเรือนะครับ ครับเดินไปออกท่าเรือ อ่าท่าเรือทาง
โอเคครับท่านผู้ชม
โอ้โห ชงกาแฟอื
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่
ม
ร้านกาแฟ คุณยุ้ยเลยนะครับ โอ้โห ทำขายไม่ทันเลยนะครับ ใส่ทั้งใส่ถุงทั้งใส่แก้วนะครับ แม่ค้าย่านนี้นะครับ แม่ค้าที่ขายของก็จะมาเอาของคุณยุ้ยหมดเลยนะครับ แล้วก็ทั้งกาจรกาอะไรก็จะ แวะมาทานกาแฟเพราะว่า ร้านกาแฟร้านนี้นะครับ เข้มข้น ถึงทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมทั้งนมทั้งนมข้น นมสดนะครับ ถึงของนะครับท่านผู้ชม ทั้งโอวัลตินทั้งชาร้อนชาเย็นมีครบหมดเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ผม ทานทานแล้วเมื่อตอนเช้านะครับทั้งไข่ลวก อร่อยมากๆนะครับท่านผู้ชม
ครับตลาดก็อยู่ถนน อ่า ถนนสายบ้านดอนนะครับ ถนนสายบ้านดอนนะครับ โรงแรมอินทาวน์ครับโรงแรมอินทาวน์ ก็ตลาดก็อยู่จุดนู้นแหละครับ ไปด้านขวามือเลี้ยวขวาเข้าซอยก็เป็นตลาด อ่า ตลาดสดนะครับ
กับในซอยนี้ก็จะมีตึกสองตึกนะครับ จะมี ตึกเลี้ยงนกนางแอ่นนะครับนกนางแอ่นมาทำรังสมัยก่อนและก็เจ้าของที่เขาจะยก สร้างตึกให้ให้นกเข้ามาอาศัยก็ได้เอารังไป ขายไปจำหน่ายนะครับท่านผู้ชม
มาดูร้านคุณยุ้ยอีกแล้วนะครับโอ้โหวันนี้ ขายไม่ทันเลยครับท่านผู้ชมขายไม่ทันเลยขายทุกวันเลยครับเว้นวันศุกร์ ร้าน คุณยุ้ยจะหยุดนะครับวันศุกร์เพราะว่าอิสลามจะหยุดขายวันศุกร์วันเดียวครับนอกจากนั้นมาทุกวันนะครับท่านผู้ชม
อ่า
ขายไม่ทันนะครับวันๆก็สี่ห้าร้อยแก้ว เก็บก็ประมาณ สิบโมงครับสิบโมงเช้าก็จะเก็บแล้วนะครับท่านผู้ชมมาลงตั้งแต่ตีห้านะครับร้านคุณยุ้ย ที่ตลาดบ้านดอน
อัน
วันนี้มาคนเดียว เสาแก่เสาแก่
อ่ะ
เสาแก่
อ๋อเต่าแก่
เสาแก่ควรหน่อย
เออเออเออ
ไปมาเคยไปกินเลย
นั่นนะ
ที่ตาโตไปกินไหม
อ่ะร้านตรงไหน
ที่ตาโตสี่แยกไฟแดง
เอาที่เอาที่แยกไฟแดงแต่ร้านจ่ายเมื่อนะ
คนโตข้าวควายฟ้าโตโยน
ข้าวลาดไปนิดนึง
ไม่
ไม่ไม่อ๋อนุ่นหนองนี่ใต้หนองนะอืม
ร้านเขาใหญ่โต
อ๋อ
ร้านเขาใกล้ดี
ครับนั่นนะใครดีนะ ใครครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เวลาก็มาสักเกือบสิบโมงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกลับนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับไปชมศาลเจ้าครับเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ กำลังจะเก็บของนะครับท่านผู้ชม ร้านการ้านกาแฟก็กำลังจะเก็บนะครับ ครับ ขายหมดแล้วนะครับ สี่ห้าร้อยแก้วนะครับขายหมดแล้ว โอ้ขายดีมากๆนะครับตลาดเทศบาลนะครับ กาแฟยุ้ย เทศบาลครับหมดเกลี้ยงแล้วครับ